โอ้
พี่ดูทาง
ดูอยู่ปะโถ หน้าสวยอะ โอ้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็น
เอาดูดิขับรถดิพี่ปาดหนูอ่ะพี่รู้ยัง อ๋อไม่รู้พี่ไม่รู้ ซ้ายหลักขวาก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอา
โอ้ไปเลยอะไปเลยพุดดูพุดดูพุดดูอย่างเงี้ยทำไง
เอาไงอะพี่
มาเลยเรียกข้าว่าโดมินิกโทเลโต้ไป
โอ้โห
ยังไงลุงยังไง ยังไงจ้าบ้านไม่มี YouTube เหรอฮะไม่กลัวโดนแชร์คลิปไงลุงขับรถแบบเนี้ย อะ
แก้วใจเย็น
ยังไง นี่ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงลุงยังไง
ขับไงวะ
อะไรน้าแหละค่ะยังไง
อ๋อเป็นผู้หญิงนี่น่า
ทำไมแล้วเป็นผู้หญิงแล้วยังไงน้านั่นแหละโอ้โหเป็นอย่างนี้ไงถึงขับแบบเนี้ย
ปากดีลงมาคุยกันข้างล่างเลยมาลงมาเลย
ไม่ลงไม่ลง
ทำไมไม่ลง
มีกล้อง
อ๋อมีกล้อง
เออทำไม
มีกล้องเหรอ
แก้ว
ได้ไม่ลงใช่ไหมไม่ลงใช่ไหม
นี่ไงบุฟเฟ่ มาหนึ่งจะโอ้โห
อ๋อเลยเก่งเอาเลย
จะลงมาไหม
ทำร้ายผู้หญิงทุเรศว่ะ
ทำร้ายอะไรยังไม่ได้ทำร้ายอย่ามายุ่งไป ลงมาปล่อยลงไง
เฮ้ยพี่ บอกว่าอย่าทำร้ายผู้หญิงไง
บอกว่าไม่ต้องยุ่งไงแล้วถ่ายอะไรกันนักหนาเนี่ย ถ่ายอะไรไม่ต้องถ่ายแล้ว
ดูมันทำดิ
จะลงมาดีๆไหม
ไปแจ้งตำรวจ
ลงมาดีๆไหมไม่ลงใช่ไหมไม่ลงไม่ลงใช่ไหม
หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นได้เกิดเหตุซ้ำรอยเดิมขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้ก็ยังมีผู้ถ่ายภาพคลิปไว้ได้อย่างชัดเจนมากถึง 225 คลิป
ก็ พูดไปก็จะเหมือนเราไปกล่าวหาเขาอะนะคะ คือ เอาเป็นว่าแก้วอยากให้ทุกคนได้ดูคลิปอะค่ะ ภาพเหตุการณ์มันจะเป็นตัวบอกเองว่าใครถูกใครผิดนะคะ ประแจนั่นเหรอคะ เขาคงจะมาช่วยแก้วซ่อมรถนะคะ คือจริงๆแก้วไม่ได้อยากได้เลยนะคะ แค่อยากให้เรื่องนี้ เป็นบทเรียนให้กับสังคม แต่บอกเลยนะคะ คนอื่นอาจจะไม่ได้โชคดีอย่างแก้วก็ได้
จากคลิปหลายคลิปได้เห็นตรงกันว่าแท็กซี่ได้ใช้ประแจทุบกระจกจนแตก เท่านั้นยังไม่พอยังมีการขู่ทำร้ายคู่กรณีทั้งๆที่เป็นผู้หญิง ซึ่งต่างจากคำให้การของแท็กซี่เลือดร้อนไว้โดยสิ้นเชิง
ผมไม่เข้าใจนะว่าเขามาหาเรื่องผมทำไม ผมก็ขับของผมอยู่ดีๆอ่ะ ตอนแรกกะว่าจะกลับไปรับลูก อยู่ดีๆเขาก็มาปาดหน้าไล่บี้ผมเอาเป็นเอาตาย แล้วมันคนหาเช้ากินค่ำ ไม่มีปัญญาไปสู้รบปรบมือกับพวกคนรวยเขาหรอกครับ เห็นใจผมเถอะ เห็นเขาเป็นผู้หญิงแบบนั้นน่ะเขาขับรถ ยังกับจะฆ่ากันให้ตายอ่ะ ผมไม่หาเรื่องใครก่อนหรอกถ้าเขาไม่หาเรื่องผมก่อน
อะไรเนี่ย ตอนแรกก็จะมาทำร้ายผู้หญิงรังแกผู้หญิง ตอนนี้มาขอความเห็นใจ ตกลงอะไรกันแน่เนี่ย
ช่างกล้า กล้องก็ถ่ายเห็นเห็นกันอยู่ ยังจะแถไม่เลิก สังคมเราจะปล่อยให้คนแบบนี้ลอยนวลไม่ได้นะ ทำผิดแล้วยังจะอ้างโน่นอ้างนี่ ดีนะที่พี่ลอยแก้วเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก
ใช่จริงดีละ เอ้า ส่งให้ทำไมอ่ะ
ก็แชร์สิ สังคมเราเป็นสังคมแบ่งปัน รู้อะไรก็ต้องแชร์ ยิ่งเรื่องแบบนี้นะ ยิ่งต้องแชร์เลย
เอ้า พี่ลอยแก้วมาพอดีเลย
พี่ลอยแก้ว
พี่ลอยแก้ว พี่ลอยแก้ว
พี่ลอยแก้วคะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ เห็นคลิปแท็กซี่นั้นหรือยังโหยสตรอเบอรี่มากพี่
หรอ ยังไม่เห็นเหมือนกันอะเป็นยังไงบ้างอะ
แบบโกหกไปทั่วพี่ แต่ก็ช่างเหอะ หนูไม่เชื่อเขาหรอก หนูเชื่อพี่ หนูช่วยแชร์ให้พี่แล้วด้วยนะ
โอ้ยดีมาก เออเดี๋ยวแพลวส่งให้พี่ด้วยดิ เดี๋ยวพี่ช่วยแชร์อีกแรง
ได้เลยค่ะพี่หลิน คนแบบนี้นะ ต้องไม่มีที่ยืนในสังคม
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ามีคลิปอะไรที่แฉไอ้ตานี่ได้อีกนะ ส่งมาเลย พี่จะแชร์ให้ยอดวิวพุ่งเลยค่ะดู
ดีมากเพื่อนวันที่เจ็บตัวแถมเจ็บใจด้วยอ่ะ
โอ้ โอ้น่าสงสาร
สงสารคนอื่นๆต้องเจอมากกว่า
แย่เนาะ
จริง
ปากดีลงมาคุยกันข้างล่างเลยมาลงมาเลย
ไม่ลง ไม่ลง
ทำไมไม่ลง
มีกล้อง
อ๋อมีกล้องมีกล้องเหรอ แก้วได้ไม่ลงใช่ไหมไม่ลงใช่ไหมนี่ไงบุฟเฟ่
เอาเลยเก่งเอาเลย
จะลงมาไหม
พุทธ อ้าวไงพี่
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรพี่
รู้ป่ะ คลิปพี่แก้วแท็กซี่อ่ะตอนนี้วิวเป็นล้านนะ เนี่ยดูดิมีแต่คนดู ยุคนี้พี่ว่านะ ใครมีกล้องอ่ะคนนั้นก็ได้เปรียบนะ แต่บางทีไม่รู้ว่าลืมใช้กล้องในหัวตัวเองไปหรือเปล่า
แล้วไงพี่
ทำไมเหรอ เรื่องเป็นไงมาไงอ่ะ
ก็ เหมือนในข่าวแหละพี่ปาดกันไปปาดกันมา ผมขี้เกียจเล่าอ่ะพี่ไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอ
ดูตุ๊ด ตุ๊ด